สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Podcast by NT Snap ครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับผม อี พี ที่แล้วเราเล่าถึงเรื่องราวของตัวเอง สถานที่เราเรียนมานะครับผมตั้งแต่อดีต ปัจจุบันแล้วก็อนาคตก็คือ ก็นั่นแหละนะครับ อี พี นี้เราจะเล่าถึงเรื่อง เรื่องส่วนตัวมากขึ้น เรื่องเกี่ยวกับ ความรัก นะครับ ความรักของผมนั้น ผมไม่เคยมีแฟนจริงๆจังสักทีนะฮะ จริงๆตัวเองก็อยากจะมีแฟนแบบจริงๆจังๆสักครั้งหนึ่งนะฮะ อยากจะมีความรักสักครั้งหนึ่งแต่ หลักๆแล้วคือ ไปชอบใคร ก็จะ คุย เอาจริงคุยได้แค่เดือนเดียวก็ไปแล้วนะฮะ หรือคุยได้ไม่กี่อาทิตย์ก็ไปแล้วนะฮะ ก็จบความสัมพันธ์แล้วนะฮะ ซึ่งผมไม่ได้มี เขาเรียกอะไรดวงเกี่ยวกับความรักขนาดนั้นนะฮะ ว่าตัวเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้ มีเอกลักษณ์ที่น่ามองเท่าไหร่ มีเสน่ห์อะไรขนาดนั้น ความมั่นใจไม่มี ไม่ค่อยมี อะไรที่มัน มันน่ามองอะ แต่ความรู้สึกเราคือ ก็ดีแล้วที่เราเกิดมา เป็นคนที่ ไม่ได้เป็นคนที่เป็นเจอประสบการณ์ความรักที่อาจจะไม่ได้สมหวังหรือไม่ได้ยืนยาว อันนี้แต่ความรักไม่สมหวังจะเป็น อี พี ต่อไป แต่ว่า เรื่องราวความรักของผมอะ ผมก็ที่ผ่านมาก็มีคนคุยมีอะไรมากมาย มี มีคุยแน่นอนผมชอบผู้หญิงอยู่แล้ว ซึ่งผู้ชายถามว่าเคยคุยไหม ไม่เคยมีคนมาชอบนะ แต่ว่าที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าก็คือเพื่อนนั่นนะ ใช่ ผมว่าเพศชายเป็นอะไรที่ผมรู้สึกเพื่อนทั้งนั้นน่ะ ต่อให้อนาคต ใครจะมองว่า เฮ้ยจิ้นกับคนนี้หรืออะไรก็ตามแต่ในอนาคตถ้ามันมีนะ ผมก็มองว่ามันก็คือเพื่อนอยู่ดีอะ ก็คือพี่น้องคืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า มันคือผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆกับ กับผู้ชายอย่างเงี้ย ผู้หญิงผม ผมรู้สึก รู้สึก รู้สึก รู้สึกมาก รู้สึก เขาเรียกว่าอะไรนะ รู้สึก มันไม่ได้เป็นความ มันก็เป็นความรู้สึกชอบอะอยู่แล้ว มันเป็นความรู้สึกสนใจผู้หญิง สเปคที่ชอบก็เป็น ผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะ ตัวเล็ก อืม จริงๆไม่ ไม่ ไม่ติดแต่ว่าตัวเล็กหรือตัวสูงกับผมอะไรแต่ แต่จริงๆถ้าชอบอย่างเงี้ยก็จะเป็นตัวเล็ก แล้วก็จะเป็นคนผิวขาว หรือผิวนั่นแหละผิวขาวอะไร ใส่แว่นก็ดีหรือไม่ใส่ก็ได้อย่างเงี้ย ก็จะประมาณนี้จริงๆแล้วก็อายุก็จะชอบคนที่โตกว่า โตกว่าส่วนใหญ่นะจะชอบคนโตกว่า ถามว่าคนที่อายุเท่าๆกัน ติดไหมจริงๆ ผมไม่ติดนะว่าอายุเท่ากันอายุน้อยกว่านะก็แค่ ดูว่าทัศนคติมันหรือไลฟ์สไตล์เนี่ยมันเข้ากันได้ไหมจริงๆผมเป็นคนที่ชอบ ดูคอนเสิร์ตชอบไปคอนเสิร์ตชอบชอบฟังเพลงอะ เป็นคนที่ชอบกับศิลปะกับดนตรีมากๆเลยอะไรเงี้ยกับหนังอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไลฟ์สไตล์เราก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่ง อย่างแรกเลยอะ คนที่จะมา คุยกับผมได้ต้องเป็นคนที่ไลฟ์สไตล์ใกล้ๆกัน ไลฟ์สไตล์เหมือนกันนะ ความชอบเหมือนกัน ซึ่งถามว่ามีไหมก็ ที่ผ่านมาที่เราชอบอะก็มีนะ ถามว่าตอนตอนนี้ก็ถามว่ามีคนชอบไหมมีคนที่ชอบไหมก็ ก็มีก็ก็มีแต่ว่าไม่ได้ลง detail ก็ชอบมานานมากๆหลายปีแล้วหลายปีได้แล้ว แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะไปจีบเขาเลยเพราะว่าณตอนนี้ก็ เรากับเขาก็ไม่ได้เจอกัน แต่ต่อให้รู้สึกว่าเริ่มชอบใครเริ่มรู้สึกสนใจใครอะ ผมก็จะไม่ค่อย อยากที่จะไปจีบอยากคุย ในเชิงมากกว่า แต่ เพื่อนหรือพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย เพราะผมรู้สึกว่า ผมอาจจะ keep ความสัมพันธ์นี้ไปอะเพราะว่าการที่เราเป็น คือมันจะมีคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าณตอนนี้เราอยากเป็นเพื่อนเขามาก แต่ว่าเราเป็นเพื่อนกันไม่ มันมีอะไรบางอย่างที่มัน ไม่รู้สิมัน มันรู้สึกมันยังไม่ใช่เพื่อนอะหมายถึงว่า ไอ้การที่จะเป็นแฟนมันก็ยากแล้วแต่การที่มันจะเป็นเพื่อนกันน่ะมันยิ่งยากอีกมันรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรอย่างที่มัน ลงให้รู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกันนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ผมกับเขา ผมอะรู้สึกสนใจรู้สึกชื่นชอบ ไม่ได้ไม่เชิงว่ารู้สึกรู้สึกสนใจเขาอยู่แล้วแต่ว่า จะเป็น ก็อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์เป็นเพื่อน กับเขานะแต่ว่าเขาคงไม่สนใจผมหรอก อะไรเงี้ย ผมแค่รู้สึกว่า ความรักอะมันไม่ใช่คือผมผมมองผมเป็นคนที่ผมสนใจ ผมเป็นคนที่มุมผมมองผมเป็นคนที่ผมสนใจอะไรอยู่แล้วแต่ว่า หลักๆเลยผมไม่อยากจะจีบหรือไม่อยากจะลงเอยเพราะผมไม่ชอบความสัมพันธ์ที่จะ ให้สัมพันธ์แบบแฟนอะ คือถามว่าอยากมีไหมก็อยากมีแต่ว่าณตอนนี้ รู้สึกว่าการที่อยู่คนเดียวมัน happy กว่าการที่เจอเพื่อน มัน happy กว่า การอยู่คนเดียวมันอิสระกว่าอะไรเงี้ย ถ้าการเป็นแบบแฟนก็ดีมีมีคน support แต่ว่าการอยู่คนเดียวผมรู้สึกก็ก็รู้สึกดี มันอยู่ที่เวลาด้วยครับ เวลามัน มันเหมาะสมหรือเปล่าที่เราจะเจอกับเขาอะไรเงี้ย อันนี้ถ้าอิงเพลงเวลานะ จริงๆผมผมอยากจะพูดถึงเพลงเวลามากๆเพราะเพลงเวลามันเป็นเพลงที่ เป็นเพลงที่ค่อนข้างที่จะ พูด พูดถึงเรื่องความสำคัญของคนที่ เวลาเข้าข้างคุณน่ะ คุณเจอใครแล้วคุณ คบกันเลย คุยแล้วคบกันเลย แต่บางคนที่เจอแล้ว ไม่ได้คบกัน ไม่ได้ ไม่ได้คบกันเป็นแฟนอะ อันนั้นน่ะผมรู้สึกว่า อันนั้นคือผม ผมเป็นคนที่ เจอใครหรืออยากคุยหรือสนใจใคร มันจะคุยกันแป๊บ ๆ แล้วก็ไป มันจะไม่เคยลงเอยสักที ซึ่ง รอ มันต้องรอครับ รอเวลาที่มันจะเจอคนที่แบบ เฮ้ย คุยแล้วก็คบกันจริง ๆ จัง ๆ อะไรเงี้ย ซึ่งผมก็รออยู่ รอคนนั้นอยู่ คุยไปก็เขิน ๆ เหมือนกันนะ จริง ๆ ไม่เคย จริง ๆ ผมเป็นคนที่ ทำเพลง เขียนเพลง แต่ผมไม่เคยมา ต้องมาพูด อ่า ความรู้สึกอะไร ของตัวเองเรื่องส่วนตัวขนาดนี้นะครับ ซึ่งผมก็เป็นคนที่ พอเป็นช่องยูทูบเองก็รู้สึกก็อยากจะพูดนะครับ แต่มันเขินนะ เขินจริง หลัก ๆ เลยความรักของผมอะ ผมอยากเจอความรักมาก ๆ แต่ว่า ณ ตอนนี้ ถ้ามันมีก็คงเป็นแค่เพื่อนไปก่อน ก็คงไปเรื่อย ๆ ผมคงไม่รีบเหมือนแต่ก่อนแล้วอะ ผมรู้สึกผม ผม ผมเรียนรู้กับความรัก ว่าถ้าเรารีบไปมันก็ไม่ดี อะไรเงี้ย มันก็คงเป็น เป็น เป็น เป็นไปเรื่อย ๆ ถ้ามันจะมีอนาคต มันก็เป็นเพื่อน เป็น เป็นแบบนี้ไปเรื่อย ๆ ไปเรื่อย ๆ อะไรเงี้ย เพราะว่าการที่เป็นแบบนั้นมันก็ดี มันก็ซัปพอร์ตซึ่งกันและกัน ถ้ามันลงเอยอะ ถ้าเป็นแฟนกันอะ เอ่อ ไอ้ความหึงหวง ไอ้ความ ความ เขาเรียกว่าไงอะ ความเป็นตัวเองอะมันจะมาไง ซึ่งมันก็จะยากนิดหนึ่ง ถ้าเป็นแฟนกันมันก็จะมีความเป็นตัวเอง มันก็จะ แล้วก็จะใช้ชีวิตกันแบบ สองคนแล้ว จะไม่ใช่แบบใช้ชีวิตเหมือน คือพอเป็นแฟนมันก็จะ ทำไมอันนี้ทำไม่ ทำไมอันนี้ทำได้ ทำไมอันนี้ทำไม่ได้ การเป็นแฟนมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็นเริ่มจากความสัมพันธ์เป็นเพื่อน เป็นพี่น้อง มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อะไรเงี้ย ซึ่ง ก็ความรักผมก็คุยประมาณนี้ จะคุยอะไรอีกอะ เออ ผม ผม จริง ๆ ผม ผมไม่รู้ใครเป็นบ้างนะ ใครที่เคยแอบชอบคนที่ เป็น ผมว่าที่ผ่านมาผมก็แอบชอบรุ่นพี่ แอบชอบ เพื่อนอะไรก็มี แต่ว่า ณ ตอนนี้ผม ผมมองว่า พอผ่านเวลาระยะเวลามา การที่เราเป็นเพื่อนกันหรือการที่เราเป็นสถานะสถานะเป็นพี่น้องกันน่ะมันดีที่สุดแล้วนะ ผมรู้สึกอย่างนั้นน่ะซึ่ง ที่ผ่านมาก็เคยอาจจะมีชอบแต่ตอนนี้เป็นเพื่อนกันก็ดีที่สุดแล้ว แต่ตอนนี้เป็นพี่น้องกันก็ดีที่สุดแล้ว ความสัมพันธ์นั้นมันดีที่สุดแล้ว ไอ้ถ้าอินเพลง พี่ปอเปียะ ซึ่งตอนเนี้ย คือคอนเทนต์เนี่ยอยากจะเล่าหลายอย่างเรื่องเรื่องความรัก เรื่องเพลงอีกหลายอย่างซึ่งก็สิบนาทีละ โอเคเราเจอกัน อี พี สอง อี พี สามอะ อี พี สามก็จะเรื่องเกี่ยวกับคอนเทนต์ อะไร เดี๋ยวจะถ่ายต่อเลย เจอกันนะครับ